ท่าน ประธาน วุฒิสภา ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติ ประเทืองมนตรี สมาชิกวุฒิสภา ก็ ขอขอบคุณ ท่านประธาน ที่ให้ โอกาส ผมได้ ขอหารือก่อน เนื่องจาก นายประเทืองมนตรี ลำดับที่ 6 มีความประสงค์ ที่สมัคร เป็น กรรมการ ผู้ที่เคยเป็นสมาชิกรัฐสภา แต่เนื่องจาก ผมไปศึกษา กฎระเบียบ และข้อบังคับต่างๆ ก็ยอมรับโดยปริยายว่าโดยจิตสามัญสำนึก ของคนชื่อประเทืองมนตรี บอกตรงๆว่าผม ไม่มี ความรู้ ความสามารถพอ ถ้าหาก เกิดท่านสมาชิก ได้ มีการเลือกผมติด1 ใน 3ผมไม่สามารถ สนองตอบ ในอำนาจหน้าที่ที่ผมรับผิดชอบได้ เกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรีของ สถาบันของเรา มัน ไปทางที่ ไม่ น่า ศรัทธา ฉะนั้น ผมกราบเรียน ขอความกรุณา จากท่านประธานสภา ขอถอนชื่อ นายประเทืองมนตรี ออกจากการเป็นสมัครสมาชิกกองทุนดังกล่าวขอขอบคุณมากครับ